โอเคค่ะ ก็ วันนี้จะมารีวิวกล้องนะคะ เป็นกล้องฟิล์ม Minolta นะคะ Capios 75 นะคะ ก็เป็นซีรีส์ Capios เนาะ เป็น รุ่นที่ศิลปินเกาหลีใช้นะคะ ตัวกล้องก็ เป็นกล้อง compact นะคะ ขนาดพอดีกระทัดรัดนะคะ หน้าตาดูดีเนาะ ก็ใช้ฟิล์ม 135 ทั่วไป แล้วก็ใช้ถ่าน CR123A นะคะ หาง่ายหาซื้อได้ตามเซเว่นมีขาย แล้วก็ ใน Shopee Lazada ร้านขายฟิล์มมีขายนะคะ ถ่านแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ฟิล์มให้ดูเลยนะคะ เปิดกล้องตรงนี้นะ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะคะ ตัวนี้สภาพดีนะคะ เลนส์ใสเนาะ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามสภาพกล้องฟิล์มมือสองนะคะ เวลาใส่ฟิล์มก็ใส่ประมาณนี้นะคะทำให้เรียบๆตึงๆไว้ อย่าให้แบบมันงอหรือว่า อย่าให้มันล้นจนเกินไปนะคะ นี่ ถ้าใส่ฟิล์มถูกจะขึ้นเลข1นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวเลขหน้าฟิล์มจะเป็นเลข1นะคะ ปุ่มนะคะ มันจะมีที่เห็นตัวเลขแบบนี้ก็คือตั้งวันที่เนาะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ถ้าเราไม่อยากให้มีตัวเลข ลงบนฟิล์มของเราก็ทำให้เป็นเส้นขีดแบบนี้ไว้นะคะ ปรับจากตรงนี้นะคะ มันจะมี3ปุ่มเนาะ นี่นะคะ นี่ เปิดมาตอนแรกจะเป็นโหมด auto โหมด auto ก็คือถ้าอยู่ในที่แสงไม่พอแฟลชมันจะทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่กลางแจ้งแสงพอแฟลชจะไม่ติดนะคะ เวลาถ่ายก็กดถ่าย กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนให้กล้องจับโฟกัสสีเขียวก็คือไฟจับโฟกัสเนาะ สีส้มก็คือสัญญาณไฟแฟลชนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเลข2เนาะ นี่กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ให้กล้องจับโฟกัส แล้วก็ นี่นะคะ เป็นเลข3ถ้าเราไม่อยากใช้งานแฟลชนะคะ ตอน กดอีกทีหนึ่งจะเป็นรูปตาขึ้นนะคะ เป็นแฟลชแก้ตาแดงเนาะ เวลาเราใช้งานแฟลชยิงแฟลชไป มันแสงสะท้อนนะคะทำให้ตาเราสีแดงเนาะ ตัวนี้มันจะช่วยลดตาแดงนะคะ อันนี้คือเปิดแฟลชตลอดเวลานะคะ ถ้าไม่อยากใช้งานแฟลชก็ทำให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ไว้นะคะ ก็คือไม่ใช้งานแฟลชเนาะ กดชัตเตอร์ให้กล้องจับกล้องถ้ากล้องไม่จับโฟกัสมันจะกดถ่ายไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะรูปที่4ก็กลับมาโหมด auto เหมือนเดิมตั้งเวลาถ่ายนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยนะคะเนี่ยตั้งเวลาถ่ายเป็นรูปนาฬิกา นี่เห็นไหมถ้ามันติดก็คือมันจะมีไฟกระพริบแบบนี้นะคะ อันนี้คือตั้งเวลาถ่ายเนาะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นเลือกโหมดนะคะ ตอนแรกมันโหมด auto อันนี้คือตัวที่2ก็คือ ถ่ายระยะ macro ถ่ายดอกไม้นะคะ อันที่3ก็คือจะเป็นถ่ายภาพกลางคืนนะคะ เป็นคนมีรูปดาวนะ ถ่ายภาพวิวนะคะ นี่นะคะ เป็น 7 6 นะคะ อันนี้ตัวนี้ซูมเข้าซูมออกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปที่7นะคะ ตัวกล้องสามารถถ่ายพาโนรามาได้นะคะ ถ่ายพาโนรามาได้ก็ถ่ายภาพแนวยาวนะคะ จะมี เส้นขั้นบนล่างนะคะ นี่นะคะ ให้ตัวชี้ไปที่ตัว P นะคะ ตรงช่องมองมันก็จะเป็นภาพแนวยาวนะคะ ให้กล้องจับโฟกัสถึงกดถ่ายได้นะคะ เนี่ย ถ้ามันกระพริบแบบนี้มันจะกดถ่ายไม่ได้นะคะ ต้องให้มันจับโฟกัสก่อนถึงกดถ่ายได้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้องให้มันนิ่งๆแบบนี้นะคะ นะคะ เป็นรูปที่8เนาะ ถ้าอยากถ่ายฟิล์มธรรมดาก็ดันกลับลงมานะคะ การทำงานจะมีง่ายๆแบบนี้เนาะ ก็ถ้าไม่ใช้งานก็กดปิดนี่นะคะ ใช้งานก็กดเปิดแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็กดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อนให้กล้องจับโฟกัสแล้วค่อยกดถ่ายนะคะ เป็นรูปที่9เนาะ ใช้งานง่ายนะคะ เป็นกล้อง compact ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ ก็การใช้งานหลักๆจะมีประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดให้หมดม้วนเลยก็ได้นะคะ แล้วมันก็จะกรอเฟรมกลับเนาะ เราใช้โหมดปิดแฟลชนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองถ่านด้วยเนาะ เดี๋ยวกดให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าการทำงานของกล้องตัวเลขก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบตามจำนวนฟิล์มนะคะ ตัวที่ฟิล์มที่เราใส่เป็นฟิล์มตัดนะคะ เอาไว้ใช้ test ให้ลูกค้าน่าจะมีประมาณ 20 กว่ารูปนะคะ อย่าลืมกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนให้กล้องจับโฟกัสก่อนนะคะ ถ้าจับโฟกัสได้ไฟตรงช่องมองมันจะไม่กระพริบนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังของมือใหม่ก็อย่าเผลอเปิดฝาหลังนะคะ กล้องถ้าเปิดฝาหลังฟิล์มโดนแสงก็จะเสียแล้วก็การทำงานของกล้องทุกอย่างมันจะ reset ค่าใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกรอฟิล์มกลับนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะนับถอยหลังนะ อันนี้คือการกรอฟิล์มกลับนะคะ กล้อง ฟิล์มแต่ละตัวบางทีการทำงานมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ การกรอฟิล์มกลับหรือว่าระบบการทำงานต่างๆ ก็ดูเป็นตัวๆไปนะคะ ว่ารุ่นของเราใช้ส่วนมากมันระบบการทำงานเป็นแบบไหนนะคะ โอเค ก็เอาฟิล์มออกมาล้างได้นะ ปิดกล้องก่อนนะ นี่นะคะ ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกักเรียบร้อยนะคะ ก็ส่งล้างได้นะคะ กล้องถ้าไม่ใช้งานก็ควรจะถอดถ่านออกเนาะ ถ้าเราถ่ายจบม้วนแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ายังมีฟิล์มคาอยู่ในกล้องก็ต้องใส่ถ่านค้างไว้เนาะ แต่ว่าไม่อยากให้ค้างถ่านไว้ในกล้องนานๆ หรือว่าค้างฟิล์มไว้ในกล้องนานๆนะคะ เพราะว่ากล้องคอมแพคมันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ ก็ถ้ามีเวลาก็รีบถ่ายจบม้วนเอาฟิล์มออก แล้วก็ถอดถ่านออกนะคะ โอเคค่ะ การทำงานของกล้องหลักๆจะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาสอบถามคนขายได้ค่ะ โอเคค่ะ